อ่ะสวัสดีครับ ผมbomyanapatนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแกะกล่อง iPhone สิบเจ็ด รุ่นธรรมดาครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่รุ่นที่น่าตื่นเต้นมากที่สุด อันนั้นเนี่ยอาจจะเป็น iPhone Air ที่มันเป็น Product ใหม่เลยถูกไหมแล้วมันก็ไม่ได้มีการ redesign เหมือนกับรุ่น iPhone สิบเจ็ด Pro ด้วยครับ ดีไซน์มันเนี่ยหน้าตาเหมือนปีที่แล้วเป๊ะเลยนะ แต่ว่าในเรื่องของความคุ้มค่าหรือว่าสิ่งที่ได้ต่อบาทเนี่ยบอมคิดว่า iPhone สิบเจ็ด รุ่นธรรมดา มันเป็นรุ่นที่ improve มามากที่สุดแล้วครับ คือ gap เรื่องฟีเจอร์ระหว่าง iPhone สิบเจ็ด รุ่นธรรมดากับรุ่น Pro เนี่ยมันแคบลงครับ ในขณะที่ราคาเนี่ยมันถูกลงครับเมื่อเทียบกับความจุเท่ากันเมื่อปีที่แล้ว เรื่องดีไซน์อย่างที่บอมบอกไปนะครับ หน้าตาของ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยมันเหมือนกับ iPhone สิบหก เมื่อปีที่แล้วเป๊ะๆเลยอะแต่ว่าถ้าไม่นับเรื่องที่ว่าเดินไปแล้วแบบคนไม่ได้ทักว่าเอ้ยนั่น iPhone รุ่นใหม่หรือเปล่า เพราะว่าดีไซน์มันเหมือนเดิมเนี่ย iPhone สิบเจ็ด มันดีกว่า iPhone สิบหก เยอะมากๆครับในเรื่องของ internals นี่นะครับ นี่คือ iPhone สิบหก อันนี้คือ iPhone สิบเจ็ด คือถ้าเป็นสีเดียวกันเนี่ยก็คงดูไกลๆไม่ออกเลยถูกไหมแต่ว่าบอมลองเอาเคสของ iPhone สิบหก เนี่ยมาใส่ iPhone สิบเจ็ด นะครับ มันไม่ได้นะ คือ dimension อะมันไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆครับ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยมันจะแบบสูงกว่านิดนึงหนากว่านิดนึง แล้วก็แบบมีความกว้างกว่านิดนึงนะครับ ก็เลยใส่เคสด้วยกันไม่ได้ แต่ว่าถ้ามองจากภายนอกเดินถือเนี่ยหน้าตามันก็เหมือนกันมาก น่าจะแยกไม่ออกนะครับ ก่อนจะไปพูดว่า iPhone สิบเจ็ด มันมีอะไรอัปเกรดมาจาก สิบหก บ้างเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่า Apple เนี่ยยังขาย iPhone สิบหก อยู่นะครับ แต่ว่าขายเฉพาะรุ่นที่ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย iPhone สิบเจ็ด ไม่มีรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแล้วครับ ความจุเนี่ยจะเริ่มที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ซึ่งราคาเริ่มต้นเท่ากับปีที่แล้วนะครับที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่า iPhone สิบหก เนี่ยก็คือตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกลดราคามา สามพัน ครับ เหลือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท แต่ส่วนตัวบอมอะคิดว่า iPhone สิบหก ไม่คุ้มแล้วนะ เพราะว่าเพิ่มแค่ สามพัน บาทเราได้ความจุ สอง เท่าครับ แล้วก็ได้อัปเกรดต่างๆใน iPhone สิบเจ็ด ที่เดี๋ยวกำลังจะพูดถึงด้วย ซึ่งมันคุ้มมากๆกับราคา สามพัน บาท อัปเกรดแรกที่สำคัญที่สุดสำหรับบอม แล้วก็น่าจะสำคัญที่สุดสำหรับใครหลายๆคนเหมือนกัน แล้วก็น่า welcome ที่สุดเนี่ย มันคือเรื่องหน้าจอของ iPhone สิบเจ็ด ครับ ที่ตอนนี้เนี่ยเป็นหน้าจอ ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยตัว panel คือได้เป็น panel เดียวกับ iPhone สิบเจ็ด Pro เป๊ะๆเลยครับ เนี่ยบอมเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ iPhone สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด ธรรมดา แล้วก็ iPhone สิบหก นะครับ จะเห็นว่าหน้าจอของ สิบเจ็ด Pro กับ สิบเจ็ด ธรรมดาเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ เหมือนกระทั่งคุณภาพ panel ทุกอย่างเลยนะครับ มันแปลว่าขนาดหน้าจอของ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยมันอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วด้วยครับ เทียบกับ หกจุดหนึ่ง นิ้วใน iPhone สิบหก นะ ซึ่งขนาดของตัวเครื่องเนี่ยมันพอๆกัน เพราะว่าขอบของหน้าจอ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยมันบางลงด้วยครับ เมื่อเทียบกับ iPhone สิบหก แล้วก็ถ้าเอามาดูเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันดูแบบ modern กว่าถูกปะแล้วเรื่องหน้าจอที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งสำหรับบอมคืออะไรรู้ป่ะ คือถ้าเราเอา iPhone สิบเจ็ด ธรรมดาเนี่ยมาเทียบกับ iPhone สิบหก Pro เมื่อปีที่แล้วครับ หน้าจอของ iPhone สิบเจ็ด ธรรมดาเนี่ยมันจะดีกว่าหน้าจอของ iPhone สิบหก Pro นะ เรื่องของ Peak Brightness กลางแจ้ง ซึ่งมันสว่างกว่า หนึ่งพัน nits ครับ ก็คืออันเนี้ยสองอันเนี้ย สามพัน nits อันเนี้ย สองพัน nits ในกลางแจ้งนะ มันกลายเป็นว่าหน้าจอของรุ่นธรรมดาปีนี้เนี่ยมันดีกว่าหน้าจอรุ่น Pro ปีที่แล้วอีกนะ แล้วราคาเริ่มต้นเนี่ย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทไม่ถึง สามหมื่น ครับ แล้วมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ อัปเกรดอันถัดไปเนี่ยมันคือสิ่งที่ผมชอบที่สุดใน line up ปีนี้ครับ ก็คืออัปเกรดกล้องหน้านะ ที่ iPhone สิบเจ็ด รุ่นธรรมดาเนี่ยได้กล้องหน้าเหมือนกับ iPhone สิบเจ็ด รุ่น Pro iPhone Air ด้วย แล้วก็คือกล้องหน้าเนี่ยจะได้เป็นแบบ Center Stage ครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบแปด ล้านแล้วนะ เซนเซอร์เนี่ยจะเป็นจัตุรัสแทนที่จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ มันทำให้เราสามารถเซลฟี่ได้ สี่ แบบด้วยกัน เป็นแบบ Portrait กว้าง Portrait แคบ Horizontal แล้วก็ horizontal แคบนะครับ ก็คือใช้เป็นการ crop sensor แทน ฟีเจอร์กล้องหน้าใน iPhone สิบเจ็ด รุ่นธรรมดาเนี่ย ก็จะเหมือนกับที่บอมโชว์ไปตอนพูดถึง iPhone สิบเจ็ด Pro หมดเลยครับ เราสามารถมาเปิด Auto Zoom ได้ เปิด Auto Rotate ได้ ซึ่งมันก็คือเวลาที่มีคนมา join frame เราอะมันก็ขยายปรับ composition ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ว่าจะเป็นแบบ wide แนวตั้ง หรือว่าอยากเป็นแนวนอนมากกว่าให้มีพื้นที่ซ้ายขวามากขึ้นนะครับ ก็คือจะปรับให้แบบอัตโนมัติเลย ซึ่งไอ้ Center Stage Camera เนี่ยมันก็ทำงานในวิดีโอด้วยเช่นกันครับ ที่เราสามารถมาปรับเป็นแนวตั้ง หรือว่าแนวนอนได้โดยที่ไม่ต้องพลิกโทรศัพท์นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการที่เราแบบถ่ายแนวนอนได้ในแบบแนวตั้งแบบนี้คือการที่ตาของเราจะตรงนะครับ เวลาเราเซลฟี่แล้วแบบเราเอียงโทรศัพท์อ่ะมันจะทำให้เราแบบตาเอียงไปข้างหนึ่งเพราะว่ากล้องมันไม่ได้อยู่ตรงกลาง get ปะมันก็จะดีขึ้นครับ เวลาแบบคนถ่ายเซลฟี่วิดีโอทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้นะ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ iPhone สิบเจ็ด Pro iPhone Air มีแล้ว iPhone สิบเจ็ด ธรรมดาได้เช่นกันเนี่ยมันคือนี่นะครับ Dual Capture ซึ่งผมลุงพูดถึงตอนพูดถึง iPhone สิบเจ็ด Pro ด้วย คือเราสามารถมาอัดกล้องหน้าพร้อมกับกล้องหลังได้ครับ คือข้อดีของมันเนี่ยมันคือความสะดวกครับ คือการที่เราได้วิดีโอออกมาสำเร็จรูปเลยนะ แบบที่มีหน้าเราแบบคอยเป็น reaction พร้อมกับถ่ายอะไรที่อยู่หลังกล้องด้วย แต่ว่าข้อจำกัดตอนนี้เนี่ยก็คือวิดีโอที่เราอัดไปอ่ะมันไม่ได้แบบอัดแยกนะ เราไม่ได้สามารถเอาไป edit ทีหลังได้ ก็คือเน้นเป็นความสะดวกมากกว่าครับ คือเราสามารถแบบเอาไปใช้งานได้เลย ที่บอมพูดถึงแล้ว iPhone สิบหก Pro ยังอยู่ข้างๆเนี่ยเพราะอะไร เพราะ iPhone สิบหก Pro เนี่ยไม่ได้มีฟีเจอร์นี้ครับ เพราะมันเป็นรุ่นก่อนหน้านะ กล้องหน้ายังเป็นแบบเดิมอยู่ ยังไม่ได้เป็นแบบ Center Stage Camera ซึ่งมันก็ทำให้กล้องหน้าของ iPhone สิบเจ็ด รุ่นธรรมดาเนี่ยมันดีกว่ากล้องหน้าของ iPhone สิบหก รุ่น Pro ซะอีกครับ แล้วก็ต้อง repeat อีกครั้งหนึ่งครับ ราคาเริ่มต้นเท่าเดิมความจุเพิ่มขึ้น สอง เท่าด้วย แล้วปีนี้เนี่ยด้วยความที่ iPhone สิบเจ็ด รุ่น Pro กับรุ่นธรรมดาใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันแล้ว ถ้าเทียบตรงเฟรมกับตัว Unibody ของ iPhone สิบเจ็ด Pro นะครับก็ทำให้ feeling ความพรีเมียมการจับถือเนี่ยไม่ได้หนีกันมากครับผมอาจจะให้ สิบเจ็ด Pro มากกว่านิดหน่อยด้วยความที่มันเป็นโลหะมากกว่านะครับ แต่ว่า feeling โดยรวมเนี่ยไม่หนีกันมากครับ แต่ถ้าเรามาวัด feeling ความสบายในการถือเนี่ยคือ iPhone สิบเจ็ด รุ่นธรรมดา มันทั้งเบากว่าแล้วก็บางกว่า iPhone สิบเจ็ด รุ่น Pro นะครับ ซึ่งผมก็ได้พูดตอนแกะกล่อง iPhone สิบเจ็ด Pro ไปแล้วนี่แหละว่า direction ของรุ่น Pro ปีนี้เนี่ยเขาออกแนวทางไปเป็น Function over Form นะครับ หรือว่าหนักขึ้นก็ได้หนาขึ้นก็ได้ แต่ว่าแบตต้องจุดีขึ้น เครื่องต้องร้อนช้าลงนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อดีแล้วก็หรือว่าจุดเด่นของรุ่น Pro ในปีนี้ครับหรือจะเป็นอัปเกรดอีกอย่างหนึ่งก็คือความเร็วในการชาร์จเนี่ย iPhone สิบเจ็ด รุ่นธรรมดาก็ได้เท่า iPhone สิบเจ็ด Pro เลยนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยชาร์จไร้สายแบบ MagSafe ความเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้า วัตต์ครับ แล้วเวลาเสียบสายเนี่ยความเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบ วัตต์แล้วครับ แต่ว่า Apple เนี่ยไม่ได้แถมหัวชาร์จเข้ามาในกล่องด้วย ก็อย่าลืมเลือกหัวชาร์จที่ support ความเร็วใหม่นี้ด้วยนะ นี่คือ Cuktech เอ ดี หกห้าสาม ที เป็นหัวชาร์จที่ความเร็วสูงสุด หกสิบห้า วัตต์ครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เต็ม max สี่สิบ วัตต์ของ iPhone สิบเจ็ด Series นะ หัวชาร์จมีทั้งหมด สาม รู เป็น Type C สอง รู แล้วก็ Type A หนึ่ง รูครับ แล้วถึงแม้ว่าเราจะเสียบทั้ง สาม รูเลยเนี่ย ความเร็ว Type C ช่องหลักก็ยังอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ซึ่งก็เต็ม max สำหรับ iPhone สิบเจ็ด อย่างที่บอมบอกไป ชาร์จโทรศัพท์พร้อมกับอุปกรณ์อื่นๆ ได้พร้อมกัน สาม อุปกรณ์เลยครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันเป็นหัวชาร์จ หกสิบห้า วัตต์ที่ไซส์ค่อนข้างเล็กเลยนะ หรือถ้าใครอยากได้เล็กกว่านี้อีกเนี่ยมีตัว Cuktech เอ สิบแปด ที ครับ ซึ่งมันเป็นแบบรูเดียวชาร์จ สามสิบ วัตต์ รุ่นนี้ราคาย่อมเยามาก แล้วใช้แทนที่เคยแถมมาในกล่อง iPhone ได้เลย ทั้ง สอง อันเป็นขา Type O เสียบปลั๊กไทยแน่นดีไม่มีหลุดครับ ที่เอามาใช้กับหัวปลั๊กเนี่ยก็จะมีเป็น Cuktech ซี ที ซี สามหนึ่งห้า พี ครับ เป็นสายชาร์จแบบ C to C นะ วัสดุเป็นไนลอนถักดีไซน์เดียวกับที่แถมมาในกล่อง แล้วก็รองรับกำลังไฟ หกสิบ วัตต์ครับ ความยาวสาย หนึ่งจุดห้า เมตร มีสีดำกับสีขาวให้เลือก หัวชาร์จทั้ง สอง อัน แล้วก็สายชาร์จเนี่ยรับประกัน สอง ปีครับ หรือว่าถ้าใครอยากชาร์จแบบ on the go ก็มี Cuktech LPB สองร้อย เอ็น แอล ครับ เป็น power bank ขนาด สองหมื่น มิลลิแอมป์ความเร็วในการชาร์จก็ สี่สิบ วัตต์เช่นกันครับ ความเร็วสูงสุดสำหรับ iPhone สิบเจ็ด Series เป็นดีไซน์แบบที่ไม่ต้องพกสายเพิ่มด้วยนะครับ มีทั้งสาย ยู เอส บี-C แล้วก็ Lightning ติดมากับตัวเครื่องเลย แต่ถ้าอยากเสียบเพิ่มเนี่ยก็มีอีก สอง รูครับ สามารถชาร์จพร้อมกันได้ สี่ อุปกรณ์เลย ตอนนี้ Cuktech ก็มีราคาพิเศษสำหรับ iPhone สิบเจ็ด Series ด้วยนะครับ แล้วก็มีจัดมาเป็นเซตให้ด้วย แล้วก็ถ้าใครเป็นสายทำคอนเทนต์เนี่ย Cuktech เขามีแคมเปญ Affiliate พิเศษด้วยนะครับ วันนี้จนถึง สามสิบ พฤศจิกาเนี่ยได้ค่าคอมสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าใครสนใจเดี๋ยวบอมทิ้งไลน์ Open Chat ของ Cuktech ไว้ข้างล่างให้นะครับ พร้อมกับ Product Tag ของทุกชิ้นที่บอมพูดถึงเลยครับ แล้วก็ขอบคุณ Cuktech ที่สปอนเซอร์คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่การใช้งานโทรศัพท์เป็นการใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่ได้ต้องมี sustain load เยอะๆ หรือว่าใช้งานแรงๆ นานๆ ไม่จำเป็นต้องมีกล้องตัวที่ สาม ซูมได้เยอะๆ ไม่จำเป็นต้องมีฟีเจอร์กล้องแบบ fancy fancy อย่างเช่น ProRes RAW หรือว่า Gen Lock เนี่ย iPhone สิบเจ็ด รุ่นธรรมดา มันแทบจะได้เกือบทุกอย่างของ iPhone สิบเจ็ด Pro เลยครับ ความแตกต่างจริงๆ เนี่ยมันคือ Vapor Chamber ทำให้ สิบเจ็ด Pro เนี่ยอุณหภูมิเครื่องเย็นกว่า ความจุแบตที่มากกว่า กล้องตัวที่ สาม ที่สามารถซูม optical ได้ สี่ เท่า แล้วก็ crop เข้าไปได้สูงสุด แปด เท่า เป็นแบบ optical quality สิบสอง ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็ฟีเจอร์กล้องที่มันแฟนซีต่างๆ อย่างที่ผมบอกไปครับ ProRes RAW Gen Log ความแตกต่างมันมีอยู่แค่ประมาณนี้จริงๆครับ ในขณะที่ราคาที่ต่างไปอ่ะ สิบเจ็ด อัพมาเป็น สิบเจ็ด Pro ในความจุเท่ากันอ่ะ มันต้องบวกมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วบอมเสริมให้เป็นโบนัสด้วยก็คือ สิบเจ็ด รุ่นธรรมดาเนี่ยมันมีสีดำนะครับ ในขณะที่ สิบเจ็ด Pro เนี่ยไม่มีสีดำครับ ใครที่ชอบสีดำเหมือนบอมเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องสำคัญนะ มันก็เลยทั้งหมดเนี้ยทำให้ iPhone สิบเจ็ด รุ่นธรรมดา มันเป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากๆครับ ในความคิดของบอม ซึ่งความคุ้มค่าเนี้ยบอมว่ามันไม่ได้เทียบแค่ iPhone อย่างเดียวด้วยนะ ในราคาที่ไม่ถึง สามหมื่น แล้วก็ได้ทุกอย่างเท่านี้เนี่ยไปเทียบกับโทรศัพท์รุ่นไหนก็ก็คุ้มค่าอยู่ดีนะ ไม่ได้เหมือนปีก่อนๆที่ความคุ้มค่าเนี่ยมันจะแบบถูกจำกัดแค่อยู่ในแบบเวลาเปรียบเทียบ iPhone อย่างเงี้ยถูกปะโทรศัพท์ Android ที่เป็นรุ่นแบบ flagship อ่ะมันก็ราคาส่วนใหญ่เกิน สามหมื่น ไปแล้วเหมือนกันครับ iPhone สิบเจ็ด ที่ไม่ถึง สามหมื่น เนี่ยก็บอมว่าสู้ได้แบบสมน้ำสมเนื้อนะ แล้วกล้องของ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้มีเลนส์ tele เหมือนกับ iPhone สิบเจ็ด รุ่น Pro นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ iPhone สิบหก รุ่นธรรมดาของปีที่แล้วเนี่ยสิ่งที่ได้อัปเกรดมามันคือกล้อง Ultra Wide ครับที่เพิ่มจาก สิบสอง ล้านไปเป็น สี่สิบแปด ล้านแล้วครับทำให้ทั้งโมดูลกล้อง สอง อันนี้เนี่ยมันเป็น สี่สิบแปด ล้านทั้งคู่แล้วนะ ซึ่งไอ้กล้องหลักเนี่ยก็แน่นอนครับว่าเรายังสามารถมาเป็น Fusion Camera crop เข้าไปซูม สอง เท่าได้นะ ซึ่งทำให้มันก็แบบพอซูมเข้าไปได้แล้ว มันก็ทำให้กล้องหลังของ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยมันอัปเกรดมาจากปีที่แล้วด้วยครับ แต่ว่าที่เป็นทีเด็ดเลยเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมันก็คือกล้องหน้านะที่ตอนนี้ได้เป็นเหมือนกับ iPhone สิบเจ็ด Pro เลยก็คือกล้องหน้าตัวใหม่ Center Stage ที่มีฟีเจอร์ใหม่เยอะมาก ซึ่งผมคิดว่ามันมี Impact กับการใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆอะเรื่องชิปประมวลผลเนี่ยก็ได้เป็น เอ สิบเก้า ตัวใหม่เมื่อเทียบกับ เอ สิบแปด เมื่อปีที่แล้วด้วยครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะนะครับ เพราะว่าเรื่อง performance ของ iPhone เนี่ยมันไม่ได้เป็นคอขวดมาหลายปีแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นอัปเกรดที่ welcome ครับ แต่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยก็คงไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นครับ อัปเกรดทั้งหมดนี้ใน iPhone สิบเจ็ด ในขณะที่ราคาเริ่มต้นมันเท่าเดิม แล้วความจุเพิ่มขึ้นมาให้เป็น สอง เท่าที่ สองร้อยห้าสิบหกกิกเนี่ยทำให้ผมคิดว่าสำหรับใครที่ง้างมือมาหลายปีแล้ว ไม่ได้อัปเกรด iPhone มาประมาณแบบ สามสี่ ปีแล้วเนี่ย ปีนี้มันเป็นอัปเกรดที่คุ้มครับ หน้าจอก็ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ProMotion แล้วไม่ได้กักแล้วไว้สำหรับแค่รุ่น Pro สำหรับโทรศัพท์ที่ราคาประมาณ สามหมื่นนะสำหรับใครที่sensitive กับ refresh rate เนี่ยใช้งานก็จะไม่รู้สึกขัดใจแล้วนะครับ แล้วการที่มันขึ้นไปสูงสุดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงมาต่ำสุดได้ หนึ่ง เนี่ยก็คือทำให้มันมี always on display เหมือนกับรุ่นอื่น ๆ ที่หน้าจอเป็น ProMotion ด้วยนะครับ แล้วกล้องหน้าก็ดีขึ้นได้เหมือนกับรุ่น Pro กล้องหลังเนี่ยก็อัปเกรดขึ้นมาครับเป็น สี่สิบแปด ล้านทั้งคู่ แบตก็อึดขึ้น ชิปก็แรงขึ้น มัน efficient ขึ้น มันเป็นอัปเกรดที่บอมคิดว่ามันแบบไม่ได้มีอะไรเสีย เรื่องเดียวที่ผมคิดว่าคนที่จะซื้ออาจจะต้องจ่ายเนี่ยก็คือเรื่องที่ดีไซน์มันเหมือนเดิมนะครับ เดินไปข้างนอกเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ว่ามันเป็น iPhone สิบเจ็ด iPhone รุ่นใหม่ แต่ว่าหลาย ๆ คนที่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ได้ภายในกับการใช้งานมากกว่าเนี่ยก็คุ้มค่ามาก ๆ ครับสำหรับ iPhone สิบเจ็ด ถ้าคิดว่ายังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกได้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ